สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด การต่อสู้ที่เสี่ยงชีวิต มู่หลิงซีเป็นเซียนหญิงที่แทรกซึมเข้าไปในสำนักต่อสู้ธนาคารเมืองอู่เป็นเวลานาน เห็นได้ชัดว่านางฉลาดและมีกลยุทธ์มาก ดังนั้นนางจึงเห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าชิวี่จงใจใช้ความกรุณาเพื่อคุกคามนาง หากนางต้องการผ่อนคลายและปลดปล่อยชีวิตจริงๆ วันนี้อาจจะเป็นวันที่จางลั่วเฉินและอาเลอร์ต้องตาย ชิวี่สามารถเห็นความกังวลในใจของมู่หลิงซี เขาพูดอย่างรวดเร็วว่าหลิงซีไม่ต้องกังวลข้าสาบานว่าตราบใดที่เจ้ายังอยู่ข้าจะไม่แก้แค้นจางลั่วเฉินอย่างแน่นอน เจ้าควรรู้ว่าสำหรับผู้ฝึกฝนระดับสูง การที่ไม่ทำตามคำพูดของตัวเองจะส่งผลต่อความคิดของพวกเขาอย่างมาก มู่หลิงซีถือกระบี่ของนางเดินไปชี้ที่หน้าผากของชิวี่ ไม่จำเป็นต้องพูดต่อไป ตั้งแต่ที่ข้าพูดว่าข้าจะขอให้จางลั่วเฉินไว้ชีวิตเจ้าข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเจ้า ฮึ ข้าลดตัวลงมาหาเจ้าแล้วแต่เจ้าก็ยังยืนอยู่ข้างของจางลั่วเฉิน ถ้าข้ารู้เรื่องนี้ข้าคงไม่ช่วยเหลือเจ้าในโลกชิงหลงถ้าเจ้าตกอยู่ในมือของข้า ข้าจะทำให้เจ้าตาย อันตรายฉายผ่านดวงตาส่วนลึกของชิวี่ เสียงหัวเราะมาจากเมฆพิษในระยะไกล ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ข้าไม่ได้คาดหวังจะได้เห็นฉากที่น่าทึ่งเช่นนี้ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะมู่หลิงซีก็ผงะ มันเป็นใครกัน พยัคฆ์เจิ้นเทียนเดินออกมาจากก้อนเมฆแขนนั้นหนาแน่นของเขาพาดอยู่ที่หลังเมื่อมองไปที่จางลั่วเฉินที่นั่งไขว่ห้างอยู่เขากล่าวว่า ข้ามาตามคำสั่งขององค์ทายาทเพื่อตรวจสอบดูสถานะที่แท้จริงของจางลั่วเฉินดูเหมือนว่าข้าไม่ต้องทำอะไรให้ตัวเองซะแล้ว หยวนหุ่นนำองค์หญิงหลัวซาออกไปเพื่อส่งคนกลับมาอย่างลับๆและตรวจสอบว่าจางลั่วเฉินได้รับบาดเจ็บจริงๆหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นพยัคฆ์เจิ้นเทียนก็สามารถบังคับให้จางลั่วเฉินใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้แม้ว่าจะไม่สามารถฆ่าเขาได้ก็ตาม เมื่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์สูญเสียพลังไปแล้วจางลั่วเฉินก็จะไม่มีที่พึ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับพยัคฆ์เจิ้นเทียนมู่หลิงซีรู้สึกกดดันอย่างมาก มันเหมือนเสือภูเขากำลังเดินเข้ามาหานาง แต่ละคำที่พยัคฆ์เจิ้นเทียนพูดนั้นเหมือนกับเสียงคำรามที่แสบหู ร่างที่บอบบางของมู่หลิงซีกำลังจะลอยกระเด็นออกไปเพราะการสั่นสะเทือน แต่มู่หลิงซีกำลังต่อสู้กับแรงกดดันอย่างหนักนางเปิดใช้งานโลหิตหงน้ำแข็งสร้างเงาร่างขนาดใหญ่ของหงน้ำแข็ง มันปิดกั้นจางลั่วเฉินและอาเลอร์ พยัคฆ์เจิ้นเทียนมองมู่หลิงซี ร่างกายของน้ำแข็งนั้นไม่เลวเลยแต่เจ้าอยู่แค่ระดับเซียนสัจจะขั้นกลางเท่านั้นเจ้าไม่ต่างอะไรกับมดสำหรับข้า ดวงตาของมู่หลิงซีเฉียบคม ไม่จำเป็น เซียนระดับสัจจะสามารถระเบิดต้นกำเนิดเซียนของตัวเอง และเพียงพอที่ฆ่าเจ้า เจ้าคิดว่าจะทำให้ข้ากลัวได้โดยการขู่เอาชีวิตอย่างนั้นเหรอ พยัคฆ์เจิ้นเทียนเย้ยหยันมองไปที่ชิววี่ที่พื้นและพูดว่า ถ้าข้าปลดโซ่ให้เจ้า แล้วเจ้าจะฆ่าจางลั่วเฉินใช่ไหม ก่อนหน้านี้ชิววี่สิ้นหวังแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของพยัคฆ์เจิ้นเทียนดูเหมือนว่าเขาจะมีความหวังอีกครั้งในที่สุดเขาก็มีโอกาสที่จะพลิกกระแสน้ำข้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตของจางลั่วเฉิน ตราบใดที่เจ้าปลดโซ่ให้ข้าวันนี้จะเป็นวันตายของเขา ชิวี่กล่าวอย่างรวดเร็ว ข้าต้องการสมบัติทั้งหมดบนตัวของจางลั่วเฉิน พยัคฆ์เจิ้นเทียนกล่าว ข้าต้องการแค่ฆ่าเขาและลบล้างความอัปยศอดสูของข้า สำหรับสมบัติของเขาโดยการฝึกฝนของข้าข้าไม่กล้าจะแย่งชิงกับเจ้าหรอก จริงๆแล้วชิววี่ไม่ได้สนใจพยัคฆ์เจิ้นเทียนเลย ถ้าเขาฆ่าจางลั่วเฉินได้ พยัคฆ์เจิ้นเทียนก็จะเป็นรายต่อไป แม้แต่มหาเซียนก็ยังถูกล่อลวงโดยสัมผัสของจางลั่วเฉิน ชิววี่จะไม่ต้องการพวกมันได้ยังไง นอกจากนี้พยัคฆ์เจิ้นเทียนยังเหยียบหัวของเขาและถ่มน้ำลายใส่หน้าของเขาก่อนหน้านี้ชิวี่โกรธมากแล้วคงเป็นเรื่องแปลกหากเขาไม่ฆ่าพยัคฆ์เจิ้นเทียน อย่างไรก็ตามเขาถูกจำกัดดังนั้นเขาจึงต้องทำตัวอ่อนแอลง พยัคฆ์เจิ้นเทียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจแล้วส่งกระบี่เสี้ยวบินไป มันตัดไปที่โซ่ผูกมัดเซียน มู่หลิงซีไม่สามารถหยุดได้พลังทำลายล้างที่แผ่ออกมาจากดาบทำให้นางต้องถอยกลับ โซ่พัฒนาการเซียนก็ขาดสะบั้นลง ถัดไป ข้อจำกัดทางปราณเซียนของชิวีก็หายไป โดยเสียงกรีดร้องอันดังก้องของชิวีตัดโซ่ที่เหลือออกเป็นชิ้นๆ เท้ากดลงไปที่พื้นเขาหมุนตัวและพุ่งตรงไปหาจางลั่วเฉิน พยัคฆ์เจิ้นเทียนถอยห่างออกไปเขากอดอกราวกับว่ากำลังดูการแสดงที่ดีมาก เขาไม่ได้โจมตีเพราะเขาไม่รู้ว่าจางลั่วเฉินยังสามารถใช้งานอาวุธเซียนได้หรือไม่ เขาก็ยังกลัวว่ามู่หลิงซีจะระเบิดต้นกำเนิดเซียนของตัวเองจริงๆการที่มีคนยอมทำเพื่อเขานั้นดีสุดแล้ว จางลั่วเฉิน ข้าจะดึงวิญญาณเซียนของเจ้าและเปลี่ยนให้เจ้าเป็นทาสผี เจ้าจะเป็นทาสของข้าตลอดไป ดวงตาของชิวี่แดงกล่ำและเจตนาฆ่าในตัวเขานั้นแข็งแกร่งมาก เมื่อเห็นมู่หลิงซียืนขวางจางลั่วเฉินเอาไว้เขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า ไปซะถ้าไม่อยากตาย ถ้าเจ้าต้องการฆ่าจางลั่วเฉินเจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน มันไม่ง่ายเลยที่จะตายจางลั่วเฉินจะกลายเป็นทาสผีโซนเจ้าจะกลายเป็นที่ฝึกฝนของข้า ชีวิตได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ไม่ได้กังวลกับมู่หลิงซีมากนักเขาคว้าขึ้นไปในอากาศและทันใดนั้นมือเพลิงที่ยาวหลายสิบเมตรก็ปรากฏขึ้น มันคว้าไปที่มู่หลิงซี มวลอัคระปรากฏขึ้นระหว่างนิ้วเรียวของมู่หลิงซี เศษเสี้ยวของปราณศักดิ์สิทธิ์ถูกเติมเข้าไป เก้าอัคระซ้อนทับกัน อัคราบินออกมาและสลายไปจากนั้นฟ้าร้องเก้าครั้งก็ลงมาจากฟ้า พวกมันทำให้มือเปลวเพลิงของชิวี่แตกไปเสี่ยงๆนอกจากนั้นมู่หลิงซีหยิบคัมภีร์ป้องกันและโจมตีกองหนาออกมา ในช่วงพริบตาโล่หลายสิบชั้นก็ปรากฏขึ้นรอบๆมู่หลิงซีจางลั่วเฉินและอาเลอร์ ในเวลาเดียวกันอัคราที่น่ารังเกียจโจมตีชิวี่เขาถูกบังคับให้อยู่ในสภาพที่น่าสังเวชและมีรอยไหม้เกรียมปรากฏขึ้นบนตัวเขากระแสไฟฟ้าไหลบนร่างกายของเขาและบางครั้งเขาก็จะแข็งไปด้วย จางลั่วเฉินได้ขโมยม้วนคัมภีร์เหล่านั้นมาจากเซียนคนอื่นๆเขาไม่ชอบพึ่งพากำลังจากภายนอกดังนั้นเขาจึงมอบเกือบทั้งหมดให้กับมู่หลิงซี อย่างไรก็ตามชิวี่นั้นแข็งแกร่งมากและมีการฝึกฝนขั้นสูงเช่นกัน คัมภีร์เหล่านี้ทำได้เพียงชะลอเขาแทนที่จะทำร้ายเขา ด้านข้างพยัคฆ์เจิ้นเทียนรู้สึกกังวลเล็กน้อยหยวนหุ่นไม่สามารถชะลอพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจได้นาน นางสามารถกลับมาเมื่อไรก็ได้ ด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ระหว่างพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจและจางลั่วเฉินนางก็ช่วยเขาได้อย่างแน่นอน เจ้าไม่สามารถแม้แต่จะโค่นเด็กหญิงตัวเล็กๆลงได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าไม่สามารถเอาชนะจางลั่วเฉินได้นะ พยัคฆ์เจิ้นเทียนพูดเสียงต่ำ ชิวี่รู้สึกอายเช่นกันเขาเปิดใช้งานเศษเสี้ยวปราณของเทพต้นไม้และส่งมันไปยังถุงมือเทพอัคคี พรึบ ไฟยังคงพุ่งพล่านออกมาจากในเกาะเทพอัคคีเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิง สลายไปซะ ชิวี่ต่อยไปข้างหน้าพลังที่ท่วมท้นทำให้ชั้นของโล่อัคระแตกไปเสี่ยงๆแม้แต่มู่หลิงซีก็เดินออกไปในขณะที่กากเลือดออกมา การดิ้นรนที่ไร้ประโยชน์ ชิวี่ไม่สนใจมู่หลิงซีที่บาดเจ็บและเดินไปหาจางลั่วเฉิน เจตนาฆ่าที่ระเบิดออกมาจากเขาหนักขึ้น จางลั่วเฉินกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นตัว เขารู้สึกได้ว่าชิวี่กำลังใกล้เข้ามาแต่เขาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการฟื้นตัวเขาขยับนิ้วไม่ได้ด้วยซ้ำ นับประสาอะไรกับการโต้กลับ ขณะที่ชิวี่อยู่ห่างจากจางลั่วเฉินประมาณเจ็ดฟุต ลมกระโชกแรงที่พัดผ่านจากระยะไกลก่อตัวเป็นชั้นน้ำแข็งหนาบนพื้น เพลิงเย็นเผารอบตัวมู่หลิงซีนางบินกลับมาอีกครั้งถือกระบี่ของนางต่อหน้าจางลั่วเฉินและจ้องไปที่ชิวี่ ข้าบอกว่าเจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อนหากต้องการฆ่าเขาน่ะ เจ้าเผาเลือดของตัวเองเพื่อปกป้องเขาจริงๆสำหรับเขา ข้าจะเผาเลือดจนจุดสุดท้ายเลย ไฟที่พวยพุ่งออกมาจากมู่หลิงซีนั้นเย็นมาก อุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างมากและแผ่นดินใต้เหวก็กลายเป็นทุ่งทุนด้า ได้ ข้าจะทำให้มันง่ายสำหรับเจ้า ชิวี่เปิดใช้งานถุงมือเกาะอัคคี และโจมตีเพื่อยุติทุกสิ่งนี้อย่างรวดเร็ว หลังจากเผาเลือดเซียนของนางแล้วความสามารถในการต่อสู้ของมู่หลิงซีก็เพิ่มขึ้นนางบล็อกการโจมตีของชิวี่ อย่างไรก็ตามเป้าหมายของนางคือการปกป้องจางลั่วเฉินและอาเลอร์ ดังนั้นนางจึงถูกจำกัดในการต่อสู้ หลังจากการแลกเปลี่ยนประมาณสามสิบครั้งชิวี่ก็คว้าโอกาสนี้ไว้เขาชกท้องของมู่หลิงซีทำให้นางกากเลือดและบินกลับไป อย่างไรก็ตามมู่หลิงซีมีความยืดหยุ่นอย่างมากนางยืนขึ้นอีกครั้งหลังจากโบกกระบี่ไปที่ชิวี่ ชิวี่หมดความอดทนเจตนาฆ่าของเขาเปล่งประกายดวงตาของเขา เขาชกออกไปเต็มแรงทันใดนั้น กำปั้นขนาดใหญ่และทำลายกระดูกครึ่งหนึ่งของมู่หลิงซี นางล้มลงไปกับพื้นและไม่สามารถยืนขึ้นได้อีก มู่หลิงซีนอนจมกองเลือดนางเจ็บปวดมากจนรู้สึกชามีเพียงดวงตาของนางเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้ นางมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยสายตาที่ทำอะไรไม่ถูกและน่าเศร้า นิ้วที่เปื้อนเลือดของนางกระตุกแต่นางไม่สามารถหยิบกระบี่ได้อีก เปลือกตาของมู่หลิงซีหนักขึ้นและหนักขึ้น การมองเห็นของนางมืดลงและมืดลง ในขณะที่นางกำลังจะหมดสติ ดูเหมือนว่านางจะเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าจางลั่วเฉิน มันเป็นผู้หญิงในชุดขาวที่ห่อหุ้มด้วยแสงผมสีดำของนางห้อยอยู่ที่เอวและทุกตารางนิ้วของผิวของนางเปล่งประกายอย่างยอดเยี่ยม นางเกือบจะเป็นนางฟ้า มีหางสีขาวอยู่ที่ด้านหลังของนาง โชคดีที่ข้ามาทันเวลา นางพูดเหมือนพูดกับตัวเอง ชิวี่มองไปที่ผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนอยู่ข้างจางลั่วเฉินและขมวดคิ้ว จากนั้นเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า องค์หญิงไปหลี่จะกล้าที่จะมายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของข้าอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ